มาดูเรื่องความหวานที่ไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่กับเรื่องราคาน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เลยต้องมีมาตรการเห็นชอบครับให้เพิ่มน้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช 2542 ครับเพื่อป้องกันการกำหนดราคาซื้อราคาจำหน่ายหรือราคาที่ไม่เป็นธรรมจากผู้ค้าครับ นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบครับตามมติคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกร.ที่ให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุม โดยให้คงราคาขายหน้าโรงงานไว้เท่าเดิมคือน้ำตาลทรายขาวไม่เกินกิโลกรัมละ19 บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ไม่เกินกิโลกรัมละ20 บาทและควบคุมราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครปริมณฑลน้ำตาลทรายขาวให้ไม่เกินกิโลกรัมละ24 บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ไม่เกินกิโลกรัมละ25 บาทครับ ส่วนพื้นที่อื่นจะขึ้นอยู่กับการขนส่งรวมทั้งให้ควบคุมการส่งออกหากเกิน1ตันจะต้องขออนุญาตจากคณะอนุกรรมการที่จะตั้งขึ้นก่อนทุกครั้งเพื่อให้น้ำตาลทรายมีเพียงพอกับการบริโภคในประเทศครับ ท่านี้หากพบผู้ค้าขายเกินราคาจะมีความผิดนะครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีการกักตุนมีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งผู้บริโภคพบเห็นท่านสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1569 ครับ 1569 สายด่วนผู้บริโภค นอกจากนี้ครับที่ประชุมยังได้มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมมีหน้าที่ช่วยเหลือชาวเกษตรกรไร่อ้อย โดยได้มีการชี้แจงนะครับเรื่องของเงินชดเชย
เงินชดเชยค่ะ
สำหรับโครงการในการตัดอ้อยเพื่อลด PM 2.5 ด้วยซึ่งจะมีเงินชดเชยที่คงค้างอยู่ 8,000 ล้านบาททางกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมการนำเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะเข้าสู่วาระของการประชุมคณะรัฐมนตรีในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าครับ
ค่ะที่ราคาน้ำตาลหน้าโรงงานมันขึ้นมา4บาทคือในส่วน2บาทเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของโครงการที่มันไป ดูแลเรื่องของ PM 2.5 นะคะซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็มองว่าเอ๊ะทำไมผลักภาระไปให้กับผู้บริโภคล่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ดึงกลับมาเป็นสินค้าควบคุมแล้วนะคะหลังจากที่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเนี่ยเขามีการปรับโครงสร้างในช่วง5ปีที่ผ่านมาคือตั้งแต่ปี
ครับ
2561 ที่ตอนนั้นบราซิลเขาฟ้องเราอะเพราะว่าเราเนี่ยไปอุดหนุน ราคาให้กับ คนตัดอ้อยนะคะแล้วก็ทำให้ราคาในประเทศมันถูกลงเขาก็มองว่าเราขายถูกกว่าราคาตลาดเราก็เลยไม่เอาเข้ามาอยู่ในสินค้าควบคุมแล้วนะคะก็เลยให้ขึ้นแบบลอยตัวได้ตามกลไกตลาดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลขึ้นราคาคนก็เลย
ครับ ครับ ครับ
ยังนึกว่าเอาน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสินค้าควบคุมอยู่หรือเปล่าทำไมอยู่ๆคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลถึงสามารถปรับขึ้นราคา ประกาศขึ้นราคาหน้าโรงงานได้ทันทีโดยไม่แจ้งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแหละค่ะก็เป็นที่มาว่าไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมมาตั้งแต่ปี
ครับ
2561 แล้วนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ดึงกลับมาเป็นสินค้าควบคุมนั่นแปลว่า ราคาน้ำตาลทรายนะก็จะขายในราคาที่ไม่เกิน 19 บาทต่อกิโลกรัมส่วนน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เนี่ยไม่เกิน 24 บาทต่อกิโลกรัม
เป็นไปตามกำหนดถ้าไม่ขายตามกำหนดปรับและติดคุก
ใช่ค่ะ
ครับ
มาดู